สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องมนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาเล่นเกมยิงปลาค่าย jili นั่นเองนะทุกคนค่ะชื่อเกมว่า Fishing All Star นะคะทุกคนโอ้โหจะบอกเลยว่าเกมนี้คือดีคือเลิศคือปังมากเลยนะคะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป จะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะคะพี่ค่ะแล้วก็ใครที่อยากลองเล่นลองตามอยากได้ bonus time สำหรับเกมยิงปลานะคะ มีให้ทุกค่ายทุกเกมเลยนะคะ ใครที่อยากลองเล่นลองตาม ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอด เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะทุกคนคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็พกทุนมาที่สามร้อยบาทโอ้โหยิงไปแล้วหลายนัดเลยนะทุกคน มา อ่ะมาถึงก็เปลี่ยนฉากเลยนะทุกคน เกมนี้นะคะ ก็มีหลายห้องให้เลือกเหมือนกันนะทุกคน มีตั้งแต่ bet ศูนย์จุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใช่ไหม ใช่สิ มีให้เล่นหลาย bet นะคะทุกคน หลายห้องด้วย เออ มีประมาณสามห้องนะ แต่น้องเลือกเล่น bet หนึ่งนะทุกคนค่ะ bet เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ สูงสุดน่าจะร้อยนะทุกคน ไม่แน่ใจ อ่ะเราก็ยิงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ยิงกันไปเรื่อยๆ ยิงกันไปยาวๆเลยนะคะ ห้องนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ เล่นได้ทั้งหมดสี่คนชวนพี่ชวนเพื่อนชวนอะไรใครมาก็มาได้เลยนะทุกคน อ่ะเราก็ยิงกันไปยาวๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า ยิงกันไปยาวๆเลยนะ ยิงอีกระปูน้อยนะคะทุกคน ได้มาทีละสี่สิบห้าสิบนะคะ มันไม่เท่ากันเลยสักทีเดียวนะทุกคน เออ อุ๊ย ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ได้เป็นแปดแปดแปด โอ้โห หนึ่งหนึ่ง แปดมา เออ แปดหนึ่งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ สวยงามค่ะรอบนี้ เก็บไปครับผม แปดร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคนค่ะ สวยงาม เกือบไม่รอด เหลือร้อยกว่าบาทแล้วเกือบไม่รอดแล้วนะทุกคน ทุกคนมารอลุ้นกันได้เลยนะว่าทุนสามร้อยบาทของน้องจะทำกำไรกันไปเท่าไหร่นะทุกคนค่ะ มา เราก็ยิงกันไปเรื่อยๆ ยิงกันไปยาวๆเลยนะทุกคน ใครที่อยากได้ bonus time สำหรับเกมยิงปลานะคะ เราก็มีแจกให้นะคะทุกคนค่ะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอด เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะทุกคนค่ะ ฝากครั้งแรกแค่หนึ่งร้อยบาท ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอด turn ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอดกันเข้ามาได้เลยนะทุกคนค่ะ มา เราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อย อ่ะเปลี่ยนฉากมาแล้วจ้า เปลี่ยนฉาก อ่า ฟีนิกซ์นะฮะ ฟีนิกซ์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ขอเรียกฟีนิกซ์ไว้ก่อนนะทุกคน <laughs> ฟีนิกซ์หรือเปล่าไม่รู้ ขอเรียกฟีนิกซ์ไว้ก่อนละกันนะทุกคนค่ะ ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน เกมนี้ก็จะคล้ายๆ เอ่อ อะไรอะ Fortune King พวกนี้แหละทุกคน คล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้มันจะเหมือนไอ้เจ้าแห่งอะไรอะ เจ้าปลาคิงอะ เออ เจ้าแห่งปลาคิงอะทุกคน คล้ายๆกันนะคะ ตัวปลาคล้ายๆกัน แล้วก็ การแตกการอะไรนี่ก็คล้ายกันนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือจะภาพสวยกว่านะ มีฟีนงฟีนิกซ์ให้ด้วยนะทุกคน สวยงามนะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็รีบไปตามได้เลยนะทุกคนค่ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่เด้อหรือว่า แอด เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนจะบอกว่าเอฟเฟกต์กราฟิกสวยมากเลยนะคะทุกคนไม่เชื่อดูได้เลยนะคะเอามาเราก็ยิงอีกระปูน้อยมาอีกแล้วจ้าอีกระปู เออขอหน่อยละกันนะกระปูนะ กระปูจ้าขอหน่อยโอ้โหไม่ได้กระปูนะเรายิงตัวนี้นะทุกคน เออตัวนี้มันก็คือจะตุยง่ายกว่านะทุกคนค่ะ เราก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยจะรอดหรือจะร่วงเออจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือจะร่วง ยังไงจ๊ะ โอ้โหโอ้โหบวกไปสามสิบนะทุกคน โอ้ตอนนี้ลดเหลือหกร้อยห้าร้อยแล้วลดเหลือห้าร้อยแล้วทุกคน จะรอดหรือเปล่าเออ อ่าเปลี่ยนฉากอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอด เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหฉากนี้ ฉากนี้ขออนุญาตไม่ยิงนะคะทุกคนค่ะจะเน้นยิงตัวใหญ่ซะมากกว่านะคะทุกคน เพราะตัวใหญ่มันได้เยอะมากเลยนะทุกคนค่ะ เออยิงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงกันไปยิงกันไปอ่ามีเต่ามาจ้ะมีเต่าโผล่มานะจ๊ะทุกคน มีเต่าโผล่มาอย่างนี้เราก็จะรออะไรแล้วเราก็ต้องยิงใช่ไหมล่ะเออยิงไปเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่นะน้องแนะนำให้ยิงปลาตัวเล็กก่อนนะแล้วค่อยไล่ขึ้นไปเป็นตัวใหญ่นะทุกคนค่ะเทคนิคน้องมีนิดเดียวนะคะพอได้กำไรแล้วสมมติว่าเอาทุนมาสามร้อยได้กำไรหกร้อยใส่เบ็ดสองกันไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหรัวๆเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้รัวๆเลย รัวๆเลยนะตอนนี้ขึ้นมาเป็นแปดร้อยแล้ว เออสวยงามจ้า ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอด เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะทุกคนค่ะเรามี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะเรามี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะใครที่เป็นมือใหม่ไม่รู้เวลาการแตกนะคะเราก็มีแจกให้นะคะรีบตามกันเข้ามาได้เลยเด้อ โอ้โหจะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้โหอ่ะสวยงามแตกมาเลยจ้า ขอรัวๆขอรัวๆขอรัวๆหน่อยได้ไหม ขอเหอะ เอ๊ยยังไงเนี่ยยังไงเออปลาหมึกปลาหมึกนะทุกคนเราก็สลับยิงกันไปเรื่อยอะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็สลับกันยิงไปทีละตัวสองตัวมันก็จะได้แบบนี้เลยเออสวยงามนะทุกคนสวยงาม ยิงไปเรื่อยๆยิงกันไปยาวๆโอ้โหได้มาอีกแล้วค่ะทุกคน ได้มาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามรีบตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอด เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะทุกคนค่ะ แอด เอ ที สี่แปด เท่านั้นนะจ๊ะใครที่อยากได้ bonus time สำหรับเกมยิงปลานะคะเป็นมือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคนทุนน้อยก็สามารถเล่นได้เด้ออ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องขอพอแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ